ชาวจังหวัดมหาสารคามเพิ่นก็ร่วมสักการะท้าวกวดนะครับผู้ก่อตั้งเมืองมหาสารคามนับถอยหลังสามร้อยหกสิบห้ามือสู่หนึ่งร้อยห้าสิบปีหูฮักสามัคคีครับ ที่บริเวณสวนสาธารณะหนองคาซึ่งเป็นที่ประดิษฐานอนุสาวรีย์พระเจริญราชเดชหรือท้าวกวดนะครับผู้ก่อตั้งเมืองมหาสารคามนายนพวัฒน์สิงห์ศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายนายแพทย์กิตติศักดิ์คณาสวัสดิ์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม นะครับ และชาวจังหวัดมหาสารคามต่างได้ร่วมกันบวงสรวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมนำพานพุ่มดอกไม้มาเป็นเครื่องสักการะ พระเจริญราชเดชหรือท้าวกวดผู้ก่อตั้งเมืองมหาสารคาม ด้วยความสำนึกในความกล้าหาญความเสียสละเพื่อปกป้องบ้านเมืองให้สงบร่มเย็นเป็นสุขของผู้ก่อตั้งเมืองมหาสารคามอย่างที่เคยปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นประจำทุกปีแล้วครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพิ่นบอกว่าเป็นปีพิเศษที่จังหวัดมหาสารคามสิมีอายุครบหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าปี และสิก้าวเข้าสู่ปีที่หนึ่งร้อยห้าสิบในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามจึงได้นำพี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามทุกหมู่เหล่าร่วมประกาศเจตนารมณ์ร่วมพ้นคนสารคามฮูฮักสามัคคีหนึ่งร้อยห้าสิบปีสดุดีท้าวกวดพร้อมเปิดป้ายนับถอยหลังสามร้อยหกสิบห้ามือก้าวสู่มหาสารคามหนึ่งร้อยห้าสิบปีครับ